หนูอะไรหอมแก้มทีนึงเร็ว หอมแก้มปู่ทีนึงเร็วหอมแก้มทีนึง
จะเป็นแม่ตัวนี้
เออ ขอได้ป่ะซูเปอร์แมนอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ได้ป่ะ
ไม่ได้
ต่อยกันป่ะ
ไม่ต่อยไม่ต่อย
ทำไมอ่ะ
ซูเปอร์แมนต่อย
เออคนตีนป่ะ
ดูดูซูเปอร์แมนต่อยซูเปอร์แมนต่อย
ซุปเปอร์ฮีโร่ใช่
ซูเปอร์ฮีโร่
ซูเปอร์อะไรนะซุปเปอร์ฮีโร่ ไหนพูดคำว่าองุ่นให้ปู่ฟังดิ
องุ่นองุ่น
อ่ะเอาเอาองุ่นอะไรแล้วองุ่นองุ่น
จะจะจะโดนเปี้ยจะโดนเปี้ย
จะโดนเปี้ยจะโดนเปี้ยคืออะไรวะ โดนเปรี้ยโดนเปรี้ยโดนเปรี้ย ไหนองุ่นดิองุ่นดิ
เอาไว้เอาไว้
องุ่นดิองุ่น องุ่นดิ องุ่นนะองุ่นนะ จะตีนะจะตีนะ ปู่ขอได้ปะดิลบให้ปู่ดูดิ เฮ้ยโอ้โหคนตีใช่ไหมเนี่ย